โอเค วันนี้เรามาเจอโจทย์ Roman Numeral Decoder นะครับ เอา Roman เข้ามารับ argument ใช่ปะ แล้วก็ return ออกมาเป็นเลข Arabic ใช่ไหม Numeric Decimal Integer โอเค ก็ครับ เอาอันนี้ก่อนนะ No Roman Numeral Decoder นะ มาเริ่มกันที่ เอ๊ะ อันนี้ต้องสลับเริ่มกันที่ test แรกกันนะครับ Roman Numeral Decoder นะครับ ลบ test ที่ไม่เกี่ยวกัน ก็ it should return คำว่า it should return numeric decimal integer นะ of the given Roman numeral นี้เนาะ แล้วเราก็บอกว่ามันฟังก์ชันชื่อ solution นะเนาะ แล้วก็ข้างในนี้ใส่ i เข้าไป แล้วก็ต้องได้หนึ่งอย่างเงี้ย ฮะ ทำไม error เป็นแบบนี้ multiply 3 spec multiply of 35อันเนี้ยนะ อ๋อ มันไปเรียก solution นี้ ตายละ ขอดูก่อนนะว่าถ้าเกิดทำอย่างนี้มันตีกันน่ะ เราสามารถมีแพ็กเกจใน Ruby ได้ไหม ถาม ChatGPT ว่ะ Can we have package in Ruby? ไม่ใช่ เออ ไม่ใช่แพ็กเกจแบบนั้นสิ Not software packaging เออ I meant package for import in code module ประกาศโมดูล เราลองดูนะว่ามันแก้ปัญหาไหมนะ เอ๋ ข้อดีคืออันนี้ไม่ไปตีชาวบ้านละแต่ว่าชาวบ้านยังมาตีเราอยู่เพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปโมดูลอันนี้ด้วย โมดูล ครับ เอ๋ ไม่เจอ method อันนี้ก็โมดูลเดียวกันแล้วไง ผมทำอะไรผิดนะ ผมเอาโมดูลนี้ออกไปก่อน ไม่หาย พอโมดูล สมมติผมตั้งชื่อ my module 2ไม่ซ้ำกันก่อน ถ้าใส่โมดูลแล้วพังเลย เพราะมันต้องเป็น self dot แล้วก็เอาชื่อโมดูล dot ตลอด เหลือ3 error บรรทัดที่5บรรทัดที่4เอ๊ะ Roman numeral decoder step อ๋อ กลับมาที่อันนี้ละ อันนี้ก็ต้องเป็น my module dot solution เหมือนกัน เป็นเทสที่อยากได้ละ ขอ return 1ก่อนนะ เอาให้มันผ่านๆไปก่อน เอ๊ะ ไม่ผ่านอ่ะ อ๋อ มันต้องรับ argument ด้วย ครับ argument ก็คือสมมติเป็นเลขโรมันแล้วกันนะ เฮ้ผ่านละ เมื่อกี้มีเสียงตบมือหรือเปล่านะ ขอบคุณครับ แต่ว่าขอลอง new folder สมมติผมทำอย่างนี้มันยัง40 example 0 failure ไม่เปลี่ยนก็ยัง40อยู่นะก็คือแปลว่าผมย้ายโฟลเดอร์ไปอ่ะมันก็ยัง include สิ่งนี้ ตอนนี้ถ้าผมเอาโมดูลออก ก็ยังผ่านอยู่นะ แล้วถ้าผมเอาโมดูลออกจากนี้ด้วย ตีกัน ถ้าย้ายไปอยู่ในโฟลเดอร์ ก็ยังตีกัน ทำอะไรไม่ได้ละมั้ง ก็ต้องแยกอยู่ในซอฟต์แวร์โมดูลนี่แหละ ครับ งั้นก็ ทำใหม่ใช่ไหม เดี๋ยวขอดูก่อนนะถ้าทำแล้วก็อยากจะทำ properly My module Naming Convention of Module Camel case เป็นตัวใหญ่ตัวเล็ก ชื่อที่อธิบายได้ ใช้โมดูลแทน namespace แล้วก็ เป็นพหูพจน์ โอเค ถ้ามันมีของหลาย ๆ อย่างในนั้น ก็ไปเอาชื่อนี้มาแหละ multiple of 3 or 5แล้วก็เอาอันนี้มาใส่ Syntax error อ๋อนี่ โอเค แล้วก็อันนี้ ก็จะมีโมดูลเหมือนกัน ชื่อ Roman numeral decoder ไม่มีพหูพจน์นะ เพราะมันมีฟังก์ชันเดียว แล้วก็อันนี้ก็ต้องเป็น self dot แล้วก็เป็นอันนี้ก็จะเป็น Roman numeral decoder นี้ โอเค ไปต่อกัน จริงๆแล้ว i คือ1บวก1นะ ถ้าใครไม่รู้เลขโรมันก็คือ i สองตัว แล้วก็รันจึ๊บ ต่อไปเป็น3ผ่านแล้วนะเอา5ก่อน โอเค คิดไม่ออกละ if ละ if r เท่ากับ v return 5ก่อน อันนี้แหละน่าสนใจ5บวก1ถ้าไม่คิดอะไรก็จะเป็นอย่างนี้ แน่ แต่ว่าอันเนี้ยจริงๆแล้วคือ เอ้ยเกิดแพทเทิร์นละ เพราะว่าถ้าสมมุติว่า เติมอย่างนี้เข้าไป อันเนี้ยจะเหลือแค่1ได้ นะครับเปลี่ยนอันนี้ เป็นอย่างนี้อีก ก็จะเหลือแค่ อันนี้เป็น0ได้ ไม่ได้ ไม่ได้เกิด infinite loop ทำไม อ๋อ เพราะมันเรียกหนึ่งแล้วมันก็วนอันนี้ไง recursive ไง ขอโทษ แต่ว่าอันเนี้ยไปบวก อย่างนี้ได้ อันนี้ก็อย่างนี้ได้เหมือนกัน เพราะอันนี้เป็นหนึ่งเพราะว่ามันคือของที่เหลือเนาะ มันคือของที่เหลือ ขอลองดูก่อนนะ ว่าใน Ruby เนี่ย ถือว่าผมมี setting ผมเอา r ตัวที่ศูนย์เนี่ย ผมได้นี่แหละ ถ้าผมเอา r ตัวที่หนึ่งผมก็ได้อันนี้ ถ้าผมเอา r ตัวที่สองอ่ะ ผมได้ new ผ่านไหม ผ่าน new ก็ผ่าน จริงๆแล้วอันนี้คือ r ตัวที่ หนึ่งนะ อันนี้ก็คือ r ตัวที่หนึ่งเหมือนกัน สองบรรทัดนี้เหมือนกันแล้ว เพราะฉะนั้นมันก็จะเหลือแค่ r dot start with แล้วก็ b อย่างนี้ป่ะ start with i เป็น false โอเค ก็จะเป็น if r dot start s ป่ะ start with อย่างนี้ อ้าว no method error เอาใหม่ เอ๊ะทำไมอ่ะ นี่ยังมี string start with อยู่เลย อันนั้นไม่เห็นมีเลย บรรทัดที่12แล้วก็ไป23ไปดู12แล้วนะ12คือเรียกอันนี้ เสร็จแล้วก็ไป23เอาใหม่ เมื่อกี้ผมทำแบบนี้ ไม่ได้ โดนด่าอยู่ดี R เป็น D string หรือว่าอันนี้มีผลไหมเนี่ย ไม่มีผล single quote กับ double quote ก็เป็นก็ได้ ทำไมของผมไม่ได้อะพิมพ์ถูกใช่ไหม 9:02ละ วันนี้ติดอยู่เท่านี้ก่อน พรุ่งนี้ค่อยมา เอ้ย พรุ่งนี้ค่อยมาต่อละกัน ไม่ใช่พรุ่งนี้สิ วันหน้าที่ได้ไลฟ์ ขอบคุณครับ